รถแพงๆ ใครก็อยากได้ และหลายคนก็คงอยากรู้ว่ารถคันไหนแพงที่สุดในโลก และวันนี้เราจัดอันดับ 3 รถที่แพงที่สุดในโลกที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ จะเป็นคันไหนบ้างกดติดตามแล้วไปดูกันครับ อันดับที่ 3 E-Cross ES1 Spirit โดยคันนี้จะเป็นรถจักรยานยนต์สมรรถนะสูง ที่ผสมผสานความหรูหราเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย โดยมีเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์ และชิ้นส่วนที่สร้างขึ้นเอง และมีเครื่องยนต์ 2,409 ซีซี ที่ให้ความเร็วและความควบคุมที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้รถจักรยานคันนี้ยังมีงานฝีมือที่ชั้นยอด จึงทำให้เป็นรถจักรยานยนต์ในฝันของเหล่านักสะสมหลายคนเลยครับ และรถคันนี้ก็ได้คว้ารางวัล Golden Piston Award อีกด้วย และรถ E-Cross S1 Spirit มีราคาอยู่ที่ 3.6 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 120 ล้าน นี่แค่อันดับที่ 3 นะครับ และอันดับที่ 2 E90 AJS Porcupine ปี 1949 โดยเป็นรถจักรยานยนต์ที่หายากและคลาสสิกมาก ซึ่งรถจักรยานคันนี้มีชื่อเสียงในด้านประสิทธิภาพ และความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยาวนาน เนื่องจากถูกนำมาใช้ในช่วงเริ่มต้นของการแข่งขันเครื่องยนต์ ซึ่งมีดีไซน์ที่สร้างสรรค์และถือเป็นส่วนสำคัญของมรดกตกทอดของรถจักรยานยนต์คันนี้เลย โดยรถจักรยานคันนี้เป็นรุ่นที่ผลิตขึ้นเพียง 2 คันในโลกเท่านั้น ทำให้เป็นของสะสมที่นักสะสมต้องการอย่างมาก และรถคันนี้ก็มีราคาที่ไม่แพงครับ โดยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง หรือประมาณ 230 ล้านบาทเลยทีเดียว ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากได้สักคันไหมครับ และอันดับที่ 1 หรืออันดับสุดท้ายของคลิปนี้ จะเป็นรถที่ชื่อว่า Neiman Marcus Limited Edition Fighter รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกนี้เลยก็ว่าได้ โดยรถจักรยานคันนี้มีดีไซน์ที่ล้ำสมัยสุดๆ ด้วยโครงสร้างของรถเนี่ยประดิษฐ์ด้วยมือและเครื่องยนต์ V-Twin 45 องศา ขนาด 120 ลูกบาศก์นิ้ว และทำความเร็วสูงสุด 190 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามสะดุดตา และดีไซน์สีดำและโครเมียมอันทันสมัย นั่นก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้รถคันนี้มีราคาสูง โดยมีราคาอยู่ที่ 11 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือก็ประมาณ 370 ล้านบาทเลย สามารถซื้อบ้านหรือคฤหาสน์ทั้งหลังได้เลยนะครับ เอาละครับ จบกันไปแล้วสำหรับ 3 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในโลก แล้วคุณฟังมาถึงตรงนี้คิดเห็นยังไงกับรถทั้ง 3 คันนี้ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ซึ่งรถเหล่านี้โดดเด่นไม่เพียงแค่ประสิทธิภาพที่น่าประทับใจสำหรับผู้รักรถเท่านั้น แต่ยังมีความหายากและเป็นงานฝีมือ ซึ่งเป็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์ จึงไม่แปลกเลยที่จะมีราคาสูงขนาดนี้ หากใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ